안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง Top สิบ จาก MelOn Top ร้อย กันนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่ละเพลงนั้นก็คือยึดชาร์ตแข่งกันบนชาร์ตเนี่ยรัวๆเลยนะครับทั้งเพลงจากเกิร์ลกรุ๊ปใน Gen สี่ที่ปล่อยมาติดๆกันเลย แต่ละเพลงเนี่ยก็เป็นผลงานปังๆทั้งนั้นนะครับจากของแต่ละวงแฟนคลับเองเนี่ยก็คุ้มสุดๆที่ได้ฟังเพลงจากเกิร์ลกรุ๊ปใน Gen สี่ที่แข่งขันฟาดฟันกันแบบดุเดือดมากๆ นอกจากนั้นก็ยังมีเพลงของบอยกรุ๊ปเนี่ยที่ดีไม่แพ้กันนะครับส่งเข้ามาร่วมแข่งขันในชาร์ต MelOn Top ร้อย ด้วย รุ่นพี่จากเจเนอเรชันที่สามเนี่ยก็ยังคงเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกเลยว่าสนุกสนานกันมากๆชาร์ตเพลงเกาหลีในตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนรับทราบกันนะครับสำหรับ Top สิบ on MelOn Top ร้อย ณ ปัจจุบันนี้ในขณะนี้ currently กันไปเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับแรกนะครับ ได้แก่อันดับที่ สิบ LE SSERAFIM กับเพลง Eve Psyche and the Bluebeard's Wife นั่นเองนะครับอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้นะครับที่สาวๆ LE SSERAFIM เพิ่ง comeback มาเลย และในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมทเพลงนี้อยู่ด้วยนะครับ เพลงที่ performance ปังๆ เพลงติดหู บอกเลยว่าใครที่ชอบ LE SSERAFIM กับการแสดงที่จัดจ้านบนเวทีนี่เลยนะครับ เพลงนี้เลยปังมากๆสนุกสุดๆนะครับมันจริงๆ ไปกันต่อในอันดับต่อไปอันดับที่ เก้า นะครับได้แก่ NewJeans กับ Hype Boy นะครับอีกหนึ่งเพลงปังๆของสาวๆ NewJeans ที่ถึงแม้ว่าจะปล่อยมานานแล้วตั้งแต่ช่วงเปิดตัวแรกๆ แต่ว่ากระแสก็ยังคงอยู่และไม่หายไปไหนนะครับ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไวรัลหนักมากๆ คนเต้นคนเล่นกันไปทั่วโลกเลยนะครับ ใครที่ชอบ Hype Boy อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าชอบเพราะอะไรแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้อง Hype Boy นี้จาก NewJeans กันด้วยนะครับไปกันต่อกับอันดับต่อไปนะครับในอันดับที่ แปด เป็นของ G (G)I-DLE นะครับกับเพลง Allergy นั่นเอง อีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้นะครับ I Feel จากสาวๆ (G)I-DLE ที่เปิดตัวมาปล่อยออกมาก่อนเพลงไตเติลหลักอย่าง Queencard นะครับก็ได้รับกระแสความนิยมไม่ต่างกันเลย แฟนๆ บางส่วนของ (G)I-DLE เนี่ยถึงกับบอกเลยนะครับว่าเพลงนี้ดีมากจนจะแทบแยกไม่ได้เลย ว่าจะเทคะแนนไปให้ Queencard ไตเติลหลักหรือว่า Allergy นี้ดี เพราะมันดีกันมากๆ ใครชอบ Allergy อย่าลืมมาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับต่อไปก็เป็นอันดับที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ อันดับที่ เจ็ด นี้เนี่ยเป็นของรุ่นพี่จากเจเนอเรชันที่ สาม นะครับที่มาด้วยแล้วก็มาในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับนั่นก็คือ JISOO กับเพลง Flower นั่นเองนะครับเพลงดีที่สามารถร้องตามกันได้ง่ายๆ เต้นตามกันได้ง่ายๆ ถ้าเต้นฮิตมากๆนะครับโดยเฉพาะแฟนไทยของเราที่เอาไปประยุกต์กับการฟ้อนรำอะไรต่างๆ นานานะครับครั้งนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด กันไปเลย แฟนๆ ของพี่จีซูทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับพี่ใหญ่ของ Blackpink แล้วก็ Flower นะครับไตเติลหลักในการ solo debut member คนสุดท้ายของ Blackpink กันด้วยนะครับ อันดับต่อไปเข้ามาสู่อันดับที่ หก กันแล้วนะครับ อันดับที่ หก นี้เนี่ยบอกเลยว่า Boy Group ส่งเข้าประกวดนะครับ เป็นตัวแทนของ Boy Group เลยนั่นก็คือ seventeen กับ Super นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเพลงสนุกสนุกปังๆของ seventeen นะครับที่ปล่อยมาและก็แฟนๆชอบกันทั่วโลกเลย แถมยังเป็นหนึ่งหนุ่มเพียงแค่วงเดียวนะครับที่เป็นบอยกรุ๊ปที่อยู่ในอันดับ หนึ่งถึงสิบ นี้บอกเลยสุดยอดจริงๆนะครับ seventeen ก็คือติดลมบนไปแล้วใครเป็นแฟนคลับ seventeen แสดงตัวด้วยใครชอบเพลง Super มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีและบอกกันได้เลยนะครับ ต่อไปเราเข้าสู่ top ห้า กันแล้วนะครับทุกคนใน top ห้า นี้เปิดมาด้วยอันดับแรกอันดับที่ ห้า คือ Kitsch จาก IVE นั่นเองนะครับ เพลง Pre-release Single ของ IVE ที่ดังไม่แพ้กันเลย แล้วก็คว้า Perfect All Q มาได้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบ Kitsch จังหวะหนักๆ แต่ว่าฟังได้เรื่อยๆ มาบอกกันนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆวง IVE กันนะครับ ไปกันต่อในอันดับที่ สี่ นะครับ อันดับที่ สี่ นั้นได้แก่ LE SSERAFIM อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม LE SSERAFIM มาพร้อมกับเพลง title หลักของการคัมแบ็กครั้งใหม่ล่าสุดนี้ Unforgiven นั่นเองนะครับ Unforgiven Unfamiliar นะมาหนึ่งเพลงที่เพลงปัง เอ็ม วี ก็เลิศนะครับ มาถ่ายทำกันถึงประเทศไทยของเราเองด้วย เปลี่ยนบรรยากาศนครปฐมนะครับ ให้ดูเวอร์วังอลังการสุดๆ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี title หลักของการคัมแบ็ก LE SSERAFIM กัน นี่คือ Unforgiven นะครับ เข้ามาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของ Top สิบ on MelOn Top หนึ่งร้อย แฟนๆ ทุกคนเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Unforgiven แล้วก็ LE SSERAFIM กันได้เลยนะครับ อันดับต่อไปเราเข้ามาสู่ Top สาม กันแล้วนะครับ Top สาม เปิดมาด้วย IVE อีกเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเพลง I AM นั่นเอง title หลักนะครับของการคัมแบ็กครั้งใหม่จาก IVE แล้วก็เป็นเพลงปังมากๆคว้า Perfect All Q มาได้เช่นเดียวกันนะครับ กระแสดีสุดๆ ยังคงยึดชาร์ตรัวๆ ไม่ยอมไปไหนนะครับ กระแสมาแรงมาดีไม่มีตกเลย ใครที่ชอบ I AM นะครับ มาบอกกันได้เลย และนี่ก็คือ I AM อยู่ในอันดับที่ สาม กันเลยทีเดียวนะครับ มาแรงมากๆสำหรับ IVE นั่นเอง อันดับต่อไปอันดับที่ สอง นะครับ เป็นของ aespa กับ Spicy นะครับ เพลง title หลักในการคัมแบ็กครั้งใหม่ล่าสุดนี้ในอัลบั้ม My World อยู่ในอันดับที่ สอง กันเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเพลงของ aespa ที่แฟนๆ บอกว่านี่แหละคือ aespa ที่กลับมา Real World แล้วก็คือปังเลย กระแสดีไต่ชาร์ตขึ้นมาจนปังได้ขนาดนี้นะครับ แถมปังแล้วก็ไม่มีตกลงไปอีกเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วสำหรับ Spicy แซ่บสมกับชื่อเพลงเลยนะครับ ใครชอบ Spicy จาก aespa ก็มาคอมเมนต์บอกกันแล้วก็อย่าลืมร่วมแสดงความยินดีให้กับ Spicy จาก aespa กันด้วยนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับเรามาถึงอันดับที่ หนึ่ง กันแล้ว อันดับที่ หนึ่ง ก็เป็นของ G-IDLE กับ Queencard นั่นเองนะครับ เพลงของตัวแม่เพลงฉบับตัวแม่ Queencard นะครับก็ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง กันเลยของ Top สิบ One Melon เอ้ย Top สิบ on Melon นะครับ Top หนึ่งร้อย นั่นเอง Queencard Queencard คว้าอันดับที่ หนึ่ง มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริตตัวแม่ก็คือยืนหนึ่งไปเลย ใครที่ชอบ Queencard นะครับ มาคอมเมนต์ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับไอดอลกันได้นะครับ เพราะว่านี่คือการคัมแบ็กครั้งใหม่ ที่ (G)I-DLE นั้นกลับมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นกันอีกแล้วว่า พวกชีนี่ I never die จริงๆ ไม่มีวันตาย แล้วก็ยังคงจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวจี๊ดอีกหนึ่งวงเลยที่สามารถโชว์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่านี่แหละคือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สุดยอดอีกหนึ่งวงและแข็งแกร่งมากๆทำเพลงกันเองทำทุกอย่างกันเองเลยนะครับและผลงานก็ถูกอกถูกใจแฟนๆซะด้วย ไม่ได้เพียงแค่เกาหลีใต้เท่านั้น แต่ว่าในตอนนี้คือฝั่งอินเตอร์ก็รัก (G)I-DLE กันมากๆ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Top สิบ on MelOn Top หนึ่งร้อย นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่หนึ่งถึงสิบ นะครับ อันดับแรกอันดับที่ สิบ ได้แก่ LE SSERAFIM กับเพลง Eve Psyche and the Bluebeard's Wife นั่นเองนะครับ และอันดับต่อไปก็คืออันดับที่ เก้า NewJeans Hype Boy อันดับที่ แปด (G)I-DLE Allergy อันดับที่ เจ็ด JISOO Flower อันดับที่ หก seventeen Super นะครับ และอันดับที่ ห้า IVE กับ Kitsch อันดับที่ สี่ LE SSERAFIM UNFORGIVEN นะครับ อันดับที่ สาม IVE กับเพลง I AM อันดับที่ สอง aespa กับเพลง Spicy และอันดับที่ หนึ่ง Queencard จาก (G)I-DLE นะครับทั้งหมดนี้นะครับ สิบ อันดับ แล้วก็แต่ละเพลงแต่ละวงใครเป็นแฟนคลับของวงไหนกันบ้าง ชอบเพลงไหนกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาคอมเมนต์ชื่นชมกันได้เลยนะครับ แต่ละเพลงคือปังทั้งนั้น และในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพลงฮิตที่ทุกคนกำลังชื่นชอบและฟังกันอยู่นั่นเองนะครับ ใครชอบอะไรยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ แล้วก็เราอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพนะครับ ไม่คอมเมนต์กดวงอื่นและแสดงความยินดีแบบว่าด้วยความดีใจแล้วก็ด้วยความจริงใจกันนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ชื่นชม แล้วก็ไปกดวงอื่นแบบนี้เนี่ยแฟนคลับอีกหลาย ๆ วงที่โดนแบบนั้นเขาจะรู้สึกไม่ดีกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้เข้ามาฟังมาเมาส์มอยมาจอยกัน คลิปนี้ไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง